ย้อนสัมนนกุลเผยสเปคสาวในฝันหายาก ต้องเป็นแบบเธอคนนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับกรี๊ดทั้งประเทศเลยเมื่อพระเอกหนุ่มหน้าใส นนกุลชานนท์สันตินธรกุล ออกมายอมรับผ่านสื่อว่ากำลังอยู่ในช่วงสานสัมพันธ์กับแอปทักษอรนางเอกรุ่นพี่จริงๆ เริ่มคุยกันมาในช่วงที่ถ่ายซีรีส์จบ ตอนนี้ยังไม่เรียกเฟ้นเพราะเป็นคำที่ให้ความสำคัญมากทั้งคู่ และหากย้อนสัมภาษณ์ของนนกุลก่อนหน้านี้เคยบอกถึงสเปคสาวในฝันเอาไว้ว่า สเปคสาวแบบยุนอายังมั่นคงจนถึงทุกวันนี้แต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอ อายุมากกว่าได้เลยไม่ติดครับ เราไม่ได้หวงความโสด ส่วนตัวเรารู้สึกว่าชีวิตคู่ที่ดีดีกว่าชีวิตโสดแต่ ถ้าชีวิตคู่ที่ไม่ดีเราอยู่โสดดีกว่า ตอนนี้เราโฟกัสกับงานก่อนสเปคแบบยุนอาต้องดูดูกันไปก่อน เรื่องความรักที่บ้านก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพื่อนๆแนะนำได้เลย ดอกจันสัมภาษณ์นี้เมื่อเจ็ดเดือนที่ผ่านมาดอกจัน